สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของขนมไหว้พระจันทร์เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดไข่เค็มลาวากันค่ะความอร่อยไม่แพ้เจ้าดังเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะทำไส้ไข่เค็มลาวากันก่อนนะคะเราจะนำไข่แดงเค็มไปนึ่งสักประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ สามารถนำไปปั่นได้นะคะจะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเตรียมหม้อแล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เนยสดจืดนะคะ หัวนมผงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ และผงคัสตาร์ดค่ะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารสักเล็กน้อยนะคะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะคนผสมให้พอเข้ากันนะคะ ใส่ไข่เค็มที่เราบดไว้ลงไปค่ะ จากนั้นเราจะนำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เนยละลายค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะเราจะอุ่นให้เนยละลายก็พอค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะเห็นว่าเขาหนืดๆขึ้นนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อความเนียนค่ะ เราก็จะได้ความเนียนประมาณนี้นะคะจากนั้นเราจะนำไปเทใส่ถุงค่ะ เป็นถุง 5x8 นิ้วนะคะถุงร้อนค่ะ ถุงสำหรับใส่แกงนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะพับลงไปพยายามไล่ลมออกนะคะ เราก็จะใช้แม็กนะคะ เย็บให้เขาติดกันค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำเข้าแช่ช่องฟรีซอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเราจะทำไส้คัสตาร์ดไข่เค็มนะคะ ใส่ไข่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ตีให้แตกเลยค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งเค้กลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ สามารถใช้เป็นแป้งกวนไส้แทนได้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวไข่นะคะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะปาดขอบชามพักไว้สักครู่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะอุ่นครีมนะคะ ใช้วิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ และเนยสดจืด จากนั้นเราก็จะเปิดไฟแล้วก็ คนให้เนยละลายนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนค่ะ พอเริ่มเดือดเราก็จะยกลงนะคะ แล้วก็หยอดเป็นสายลงไปในส่วนผสมไข่ที่เราทำไว้สักครู่นี้ค่ะ ค่อยๆหยอดเป็นสายลงไปแบบนี้นะคะ คนไปด้วยแล้วก็หยอดไปด้วยนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของไข่แดงเค็มลงไปค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมากรองนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อคัสตาร์ดที่เนียนนะคะ กรองสักหนึ่งรอบค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกวนค่ะ เราจะนำขึ้นตั้งไฟกวนบนไฟอ่อนนะคะ จะได้ไส้คัสตาร์ดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะยกลงแล้วก็ พักไว้ให้เขาเย็นสักครู่นะคะ พอเขาเย็นแล้วนะคะ เราจะห่อด้วยพลาสติกแรปแล้วก็นำเข้าพักในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้ไส้คัสตาร์ดของเราเซ็ตตัวแล้วก็ปั้นง่ายนะคะ อันนี้คือไส้คัสตาร์ดลาวาที่เราทำแช่เย็นไว้นะคะ เราแช่ไว้ประมาณ 1 คืนนะคะ ความจริงจะต้องแช่ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขาก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาแบ่งออกเป็น 15 ชิ้นนะคะ เพราะว่าเราจะทำขนมไหว้พระจันทร์ 15 ชิ้นค่ะ ความจริงแล้วไส้คัสตาร์ดลาวาสามารถทำล่วงหน้าไว้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการแช่ให้เขาแข็งนะคะ ทำขนมไหว้พระจันทร์จะต้องใจเย็นๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น 15 ชิ้นนะคะ ตัดกะๆเอาเลยค่ะ นี่นะคะ ตัด 3 แล้วก็ตัด 5 นะคะ 3 5 15 นะคะ จะได้ 15 ชิ้นค่ะ กะให้เท่ากันนะคะ กะเอาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไส้คัสตาร์ดลาวาเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการแช่แข็งค่ะ อันนี้คือไส้คัสตาร์ดไข่เค็มนะคะ ที่เราพักในตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปชั่งก่อนค่ะ 374 นะคะ เดี๋ยวเราจะหาร 15 นะคะ ก็จะได้ประมาณก้อนละ 25 กรัมนะคะ เราจะทำไส้คัสตาร์ดก้อนละ 25 กรัมค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะไม่เหลือเศษนะคะ 25 ก็ได้ 26 หรือ 24 ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ชั่งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปห่อกับไส้ลาวานะคะ นำมาห่อเลยค่ะ ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวไส้ลาวาของเราจะละลายซะก่อน เขาจะห่อยากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อย 1 คืนนะคะ หรือกระทั่งเขาแข็งดีนะคะ และสามารถทำเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานประมาณ 1 เดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวแป้งขนมไหว้พระจันทร์กันเลยค่ะ ใส่เนยสดจืดลงไปในชามผสมนะคะ เป็นเนยนิ่มหรือเนยละลายก็ได้นะคะ จากนั้นคนให้เขาแตกตัวดีค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ น้ำผึ้งค่ะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งลงไปค่ะ จะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ และแป้งข้าวโพดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะแรปด้วยพลาสติกแรปนะคะ ห่อด้วยพลาสติกแรปแล้วก็พักในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ 30 นาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งของเราออกมาชั่งก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เหลือเศษนะคะ เราจะชั่งแล้วก็หารด้วย 15 นะคะ เพราะว่าเราจะทำ 15 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ 235 เราจะหาร 15 ก็จะได้ประมาณชิ้นละ 15 กรัมนะคะ ประมาณ 15 กรัม บางคนอาจจะได้ 14 16 อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักแป้งน้ำหนักที่เราใส่ลงไปอาจจะไม่เท่ากันนะคะ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ ถ้าทำแบบนี้เราก็จะไม่เหลือเศษนะคะ ปั้นก้อนกลมๆพักไว้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้พิมพ์กดขนาด 50 กรัมนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้เป็น 6 ลายนะคะ จะเลือกใช้ลายไหนก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจเปลี่ยนก็ใช้ทั้ง 6 ลายเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆมีพิมพ์แบบไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ นี่ค่ะ วิธีใช้ก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกแล้วก็บิดเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ด้านที่เป็นดอกไม้บานๆออกเนี่ยค่ะ สวมเข้าไปค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็แป้งนวลนะคะ เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ถาดรองอบนะคะ จะใช้เป็นกระดาษไขหรือว่าใช้เนยทาก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มห่อกันเลยค่ะ เราจะห่อตัวแป้งเปลือกแป้งเข้ากับตัวไส้นะคะ นี่เป็นไส้ที่เราทำไว้ 3 วันแล้วนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ 3 วันแล้ว เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความแข็งก๊อกๆเลยนะคะ แข็งเป๊กเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาสักประมาณ 3-4 ก้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเขาละลายเร็วมากค่ะ ที่เหลือเราก็จะนำเข้าแช่ช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกแป้งนวลก่อนค่ะ คลุกแป้งนวลแล้วก็นำมาใส่ในพิมพ์เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องชั่งน้ำหนักให้เป๊ะ เพราะว่าพิมพ์ของเราขนาด 50 กรัมนะคะ ตัวไส้แล้วก็ตัวแป้งรวมกันจะต้องประมาณ 50 กรัมนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะสเปรย์น้ำก่อนอบค่ะ เพื่อเปลือกของขนมไหว้พระจันทร์จะได้มีความนุ่มนะคะ จากนั้นเราจะนำเข้าอบที่ 200 องศาเซลเซียส 4 นาทีก่อนค่ะ เราจะเตรียมไข่แดงผสมกับน้ำเปล่านะคะ ไว้สำหรับทาหน้านะคะ หลังจากที่เราอบ 4 นาทีผ่านไปนะคะ เราจะนำออกมาทาด้วยไข่แดงค่ะ หลังจากที่ทาไข่แดงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบที่ 200 องศาเซลเซียสอีก 8 นาทีค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะ อย่าลืมพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปลือกบางนะคะ มีความเป็นลาวานะคะ นี่ค่ะ สำหรับขนมไหว้พระจันทร์พักไว้ข้ามคืนยิ่งอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะคะ อร่อยหวานมันค่ะ หอมอร่อยตัวไส้มีความกลมกล่อมหวานมันนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ เป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่ ถ้าเราไม่อยากซื้อนะคะ เราก็สามารถทำเองได้ค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย